บนโลกนี้ ยังมีสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง ที่แอบแฝงตัวอยู่ และมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์โลกทุกอย่าง แต่กลับมีอำนาจพิเศษเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป
หนึ่งสองสามแชะแชะ ลูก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  หนึ่งสองสามเดี๋ยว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  หนึ่งตัดภาพก็ แต่ที่จะแต่ที่จะให้ป้า
ภูมิใจเสนอ
มนุษย์ป้า The Story
มนุษย์ป้า เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในทุกๆที่รอบตัวเรา ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณพบเจอ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นป้าเสมอไป มนุษย์ป้ามีลักษณะพิเศษดังต่อไปนี้ มึน งง เห็นแก่ตัว ใจหมาสุโคย เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของมนุษย์ป้ากันเถอะ คราวนี้เรามาดูมนุษย์ป้าบ้าพลังกันบ้าง
ลูกไปนั่งที่อื่นสิ
หนูมานั่งก่อนนะคะ
ที่มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปนั่งอ่ะทำไมต้องมานั่งตรงนี้อ่ะ
นั่งนั่งนั่งเร็ว
วิธีรับมือกับมนุษย์ป้าบ้าพลัง คือ ต้องบ้าพลังกว่า
คิดว่าตัวเองเด็กอายุสิบห้าอย่างวะ ไม่ป้าชัดเลย ใช่ใช่เรามา
ไปนั่งตรงอื่นสิโอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยไปนั่งตรงอื่นสิ
ที่มันเหลือเยอะเลย
<laughs> ทำอะไรลงไปเนี่ยไม่ทำอะไรลงไปฮะ เอาไหมฉันรู้จักกับตำรวจนะเอาไหม โอ้
ป้าอย่าตำรวจมา
ไปไปไป ไปก็ได้
ไปทำไมจงไปไปสักไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
คราวนี้ เรามาดูมนุษย์ป้าในร้านกาแฟกันบ้าง ว่าจะเป็นอย่างไร วิธีรับมือมนุษย์ป้า ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
คราวนี้เรามาดูมนุษย์ป้าในห้องน้ำกันบ้าง วิธีรับมือกับมนุษย์ป้า คือ กักขังหน่วงเหนี่ยว คราวนี้เรามาดูมนุษย์ป้าหน้าตู้โทรศัพท์กันบ้าง ว่าจะเป็นยังไง
ฮัลโหล ฮัลโหล จะกินอะไรอ่ะวันนี้ เชื่อเลย อะไรนะ อีกีดอยากกินยำปลาดุกฟูได้ จ้า แป๊บนึงนะจ้าเน็ตจะเอ้ยแบตจะหมดแล้วตังค์จะหมดแล้ว อะไรอะไรของป้า อะไรของป้า
นี่หยุดหยุดฉันจะโทรหาลูกฉันไป
นี่ป้าเงินทอนฉันยังไม่ได้เลยนะ
อะไรของฉันนี่ที่ฉันหยดอุ้ยอะไรของเธอเนี่ยไปเลยนะไปเลยนะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเป็นเด็กเป็นเล็ก
วิธีรับมือกับมนุษย์ป้า ลักพาตัว
สองเก้าค่ะสองเก้าอะไรของเธอนี่ฉันไม่ว่าง อะไรอ่ะทำไมมันไม่มีอะไรเนี่ย อะไร
คราวนี้เรามาดู มนุษย์ป้าจอมเนียน
ทำอะไรอยู่ลูก ไปเช็คกันมาไหมอ่ะ
ป้ามันของจริงหรือป้า ป้าตายหา
วิธีรับมือกับมนุษย์ป้าจอมเนียน คือ เนียนกว่าค่ะ เอา
นั่นแหละครับ พฤติกรรมมนุษย์ป้า
ไอ้เชี่ย
อะไรอะไรอะไรป้าดิ กี่ป้า
อะไร